ในที่สุดโดนัลด์ทรัมป์ก็โทรมาหานายกอนุทินจนได้ จากกรณีการละเมิดปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชา ผมแนะนำตั้งแต่ต้นแล้ว ว่านายกอนุทินควรจะเป็นฝ่ายรุกถือเกมรุก เมื่อเกิดการละเมิดปฏิญญาไม่ใช่ประกาศฉีก เพื่อความสะใจ ต้องโทรไปรายงานต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือนายกอันวาในฐานะที่มาเซ็นในปฏิญญาฉบับนี้ ให้รับผิดชอบ ในฐานะที่คุณเข้ามาเป็นสักขีพยาน และเป็นเจ้ากี้เจ้าการกับเรื่องนี้ เมื่อเกิดการละเมิดคุณต้องรับผิดชอบด้วย แต่นายอนุทินไม่ทำเช่นนั้น กลับปฏิเสธว่าไม่ต้อง report ไม่ต้องรายงาน แต่ว่าในที่สุด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งนายฮุนมาเน็ตชิงรายงานก่อน ได้โทรกลับมาหานายอนุทิน จนที่สุดนายอนุทินก็ยอมรับสภาพ และก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าได้คุยกับโดนัลด์ทรัมป์จริง และก็สรุปมาเป็นข้อๆ สิบเอ็ด ข้อ ในที่สุดเราก็ตกเป็นเบี้ยล่าง ของกัมพูชาของสหรัฐอเมริกาและของมาเลเซีย จริงๆเกมนี้เราควรจะเป็นเกมรุกไม่ใช่ฝ่ายตั้งรับ เพราะคนที่ละเมิดปฏิญญาสันติภาพคือกัมพูชาไม่ใช่ไทย แต่ไทยมาประกาศฉีกเสียเอง อย่างนี้ทำให้เสียท่าเสียเปรียบ ในมุมของการทูตระหว่างประเทศ จึงฝากนายอนุทินไว้ไปขบคิด เผื่อวันหน้ากลับมาเป็นนายกอีกก็จะได้เป็นบทเรียน ว่าต้องเดินเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ได้เปรียบ ไม่ใช่พูดเอาเท่แต่ว่ากินไม่ได้ครับ